วันนี้เจ้าของฟาร์มควายพันธุ์สวยงามนะคะ มาดูเครื่องอัดเม็ดค่ะ สำหรับควายพันธุ์สวยงามหรือควายต้องกินอาหารเม็ด เนื่องจากว่าถ้าเป็นผงนะคะ จะทำให้มีปัญหากับควายได้ระหว่างการทานอาหารค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะ เป็นการอัดเม็ดเบอร์ 6 ค่ะ อัดเม็ดได้ง่าย อัดเม็ดได้เร็วมากๆ ลูกค้าก็ได้นำส่วนผสมวัตถุดิบอาหารควายพันธุ์มาให้ทดลองกันค่ะ เป็นส่วนผสมที่ดีมากๆ วิตามินสารอาหารครบถ้วนเลยค่ะ ทางบริษัทอัปเกรดมอเตอร์เป็น 8 แรงม้า เป็นมอเตอร์ที่แรงที่สุดสำหรับการใช้ไฟบ้าน ซึ่งจะทำให้การอัดเม็ดได้ง่ายขึ้น และทำให้พลังในการบิดเฟืองอัดเม็ดได้ง่ายขึ้น ดูสิคะอัดเม็ดได้ไวได้เร็วมากๆ 1 ชั่วโมงกำลังการผลิตสามารถอัดเม็ดได้ถึง 150 ถึง 250 กิโลต่อชั่วโมงค่ะ ท่านใดกำลังหาตัวช่วยดีๆ แบบนี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ